เออ ทำเป็นมองไม่เห็นแล้วกินไป มันเห็นไปแล้วอะ กินได้ เอานี่ช็อตแล้วนะ แล้วกินไปจะหมดแล้วนะ เดี๋ยวฉันจะเอาให้เธอดูว่า ผัวฉันกิวแมลงสาบให้ฉันกิน ขาหายไปในคอกูแล้วปะเนี่ย เอาไง ไม่เป็นไรมันสุกแล้วกินต่อไปเถอะกินต่อเป็นโปรตีนกินต่อเลยแม่อร่อยเลยแม่ ขาหายแล้วหนึ่ง ตัวอ่อนไม่เป็นไรไม่มีกลิ่น เพิ่งชมว่าพ่อทำอาหารอร่อย สุกแล้วกินได้ นี่พวกเธอรักฉันใช่ไหม นี่พวกเธอรักฉันใช่ไหม ล่าสุดยังไม่มีคอมเมนต์ไหนเลยว่าอยากกิน อ่ะ อันนี้คือรักกัน พูดอันนี้คือรักกันเลรู้ไหม ว่าไม่มีคอมเมนต์ไหนบอกให้แม่ไม่กินมีแต่คนบอกว่ากินไปเถอะ
เออ
นี่เขารักแม่กันใช่ไหม
ไหนแม่แมลงสาบอยู่ไหนวะ
ไม่กินได้ยังไงอ่ะ
รอให้พ่อมาดู
นี่
ตัวแมลงสาบมันมีเชื้อตั้งเยอะอ่ะ
ไหมแม่
เขาบอกสุกแล้วกินได้
ฮะ
แม่ให้พ่อมาดูก่อนได้ไหม
แล้วขาหายไปแล้วไม่แม่น่าจะกินไปแล้วแหละ
แต่แต่ แต่ว่ามันยังไม่ปราศจากเชื้อเลยนะถ้าจะกินได้
เด็กเด็กเด็กบอกอยากกิน จัดการพ่อสินี่ วันนี้เชื้อโรคไม่ทำงาน เอาจริงพวกเธอรักฉันใช่ไหมเชฟพี่ ทุกคนพูดบอกว่าให้แม่กินเลส
จะกินเข้าไปได้ยัง
ไหน
นี่
ไงอ่ะมันยังมีเชื้ออยู่มันไม่ได้ปราศจากเชื้อนะ
มันอยู่ในมะเขือเทศอะดิ
พ่อ
พวกพี่
มาดู
แต่เราซื้อจากท็อปนะ มันไม่น่ามีไหม
ขาหายไปแล้วน่าจะอยู่ในท้องแม่แล้วขา
ไหน เฮ้ย จากท็อปนะเนี่ย เราเอาไงฟ้องมันได้ไหม
เชฟพี่เชิญ เชฟพี่เชิญ
ฟ้องมันได้ไหม
ๆเดี๋ยวเราไป
แม่เพิ่งจะชมพ่อในไลฟ์เองว่าดีใจจังเลยมีพ่อทำกับข้าวให้กิน <laughs> ล่าสุด กิวกิวแมลงสาบให้กูแดกแล้วค่ะ
ไม่เรา เราเราไอ้นี่ท็อปได้ไหมอ่ะ
แล้วเราเชื่อไหมว่าตั้งแต่อ่านคอมเมนต์มาทุกคนพูดว่าแม่กินเถอะแม่กินเถอะแม่กินเถอะว่ะ
แมงแมงกุจี
แปลว่าอะไร
ไม่ได้ ไม่ใช่ ไม่แม่แต่อันนี้เราซื้อมาจากท็อปอะถ้ามันอยู่ข้างในแสดงว่า แมงสาบมันกินกินมะเขือเทศข้างในลูกมันอยู่นะ
แล้วแปลว่าแม่กินแมลงสาบตัวนี้แม่จะโอเค
ก็โอเค ก็ที่คนคนเขาก็กินกันแมลงสาบกินได้ ทำความสะอาดดีๆมันกินได้
แล้วพ่อได้ทำไหมล่ะ
ทำเพราะล้างมันอย่างดีเลยแต่มันอันนี้มันน่าจะอยู่ข้างใน
เหรอ โอเคทุกคนในเมื่อทุกคนบอกให้แม่กินต่อแม่กินแล้ว
อันนี้ถ่ายรูปไปได้ไหม เราไปบอกท็อปได้ไหม
ไม่เป็นไร
แค่นี้เองพ่อ
อร่อยดี
เอาแม่งั้นแม่ลองเคี้ยวตัวเล็กดูสิอ่ะ
พ่อต้องการอะไรอ่ะแม่อาจจะเคี้ยวขามันอยู่ในนี้ไปแล้วก็ได้แน่จริงพ่อกินดิ
กินแมลงสาบเหรอไม่เอาไม่แต่ว่าตอนนี้เขารณรงค์กินแมลงสาบกันอยู่นะ
เออ
ลดลดประชากรแมลงสาบโลก
มาจากเครื่องครัวหรือเปล่า
ไม่มีทาง
พอพ่อล้างก่อนเอามาทำพี่โบ
ไม่มีทาง เพราะว่าตอนหั่นพอพ่อหั่นใช่ไหมหั่นเสร็จปุ๊บพ่อจะเอามะเขือเทศไปวางข้างในนั้นเลย เสร็จปุ๊บแล้วพ่อค่อยมาโรยใช้เกลือหมุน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 
เออ ทุกอย่างเป็นหมุนเป็นปิดฝา
พริกไทยหมุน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 ผงกระเทียม
ตอนนี้สองกรีดกรีดร้องมันออกมา
ผงกระเทียมเป็นเป็นรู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 แล้วเขย่าเขย่าเขย่าแล้วก็โรสแมรี่กับ ออริกาโนเป็นเป็นรูเป็นตะแกรงก็เหยาะเหยาะเหยาะตัวตัวนี้ไม่มีทางหลุดตะแกรงมา
อาจจะมีแมลงอยู่ในท้องแม่แล้ว
โปรตีนไม่เป็นไรหรอกแม่ กินโปรตีนเยอะๆไม่ไม่ได้กินข้าวก่อนมาเลย
พ่อคะหนูกินโอวัลตินได้ไหมครับ
โปรตีนทั้งนั้นนะแม่แมลง
กินต่อจริง
โปรตีนมาเลยมากินเลย
ล่าสุดกินต่อจ้ะ
พอเรียกกินข้าว
เลิศไหมล่ะ
กินได้
เลิศ ฉันเป็นคนอย่างนี้จ้ะ
โปรตีนทั้งนั้น มีกะเพรากำลังมา
แต่ล่าสุดเธอร้อยตอนนี้นะฮอตร้อยเจ็ดสิบสองร้อยเก้าสิบจะหมดแล้วด้วย
เดี๋ยวกะเพรา นะครับ
ภายในแปดนาที
แปดนาที
พ่อแกล้งแม่หรอไม่ได้แกล้งพ่อไม่น่าจะเห็นคือแพทได้กินไปจนจะหมดแล้วเหลือมะเขือเทศอยู่สามชิ้น
เห็นไหม แล้วแม่เจอได้ไง
พี่โบแล้วแม่ก็รู้สึกว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่ออริกิโนเพราะว่ามันมีขา มันมีขา
มันอยู่ข้างในใช่ไหม
มันอยู่ตรงเนี้ย สักชิ้นหนึ่งอ่ะมันมีขาเว้ยแม่ก็เลยเขี่ย อ่ะแมลงสาบ แล้วทุกคนก็บอกว่าที่สำคัญคือกูกินจนหมดแล้วนั่น
กินหมดจานเลย <laughs> กินได้โปรตีนทั้งนั้น
แล้วพอได้ผักก่อน
แม่นี่ ไข่เจียวก่อนเดี๋ยวเอากะเพรามาให้นะเดี๋ยวมี
พ่อ
ไข่เจียวยังมีนี่ไหม
ครับ ไม่มี
เขาบอกให้บอกท็อปเลยแม่
ให้เขารับผิดชอบนะ
แมลงตัวเล็กๆคล้ายแมลงสาบไหมแม่มันเหมือนแมลงสาบเลยอ่ะ
แมงกุจี
อืม
โปรตีนดี
มันคือมะเขือเทศกริลเดี๋ยวพรุ่งนี้แจกสูตร
เดี๋ยวมีกะเพรา
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ลงคลิปให้ดู